วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยสงครามอิสราเอลฮามาสเหมือนเดิมแหละครับเป็นประเด็นที่เราพยายามเกาะติดทุกวันที่มีความคืบหน้า วันนี้มีหลายเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับสงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆว่ากันไปทีละเรื่อง เริ่มจากเรื่องแรกนะครับเป็นความเคลื่อนไหวมาจากองค์การสหประชาชาติที่ได้ส่งทีมลงไปสืบสวนกรณีที่องค์กรเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนของอิสราเอลเรียกร้องให้สอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมขณะที่ฮามาสบุกพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอลแล้วก็มีการระบุว่าทางกองกำลังของฮามาสได้ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศต่อพลเรือน ล่าสุดองค์การสหประชาชาติได้เผยแพร่รายงานการสืบสวนเรื่องนี้ออกมาครับชี้ว่าจากการสืบสวนพบข้อมูลที่ชัดเจน และทำให้เชื่อได้ว่ามีการก่อความรุนแรงทางเพศเกิดขึ้นจริง ในวันที่ฮามาสลงมือโจมตีอิสราเอลทั้งการข่มขืนการทรมานทางเพศการปฏิบัติอันโหดร้ายไร้มนุษยธรรมและการย่ำยีศักดิ์ศรีของตัวประกันความรุนแรงดังกล่าวเกิดขึ้นในอย่างน้อย3พื้นที่ได้แก่บริเวณสถานที่จัดงานเทศกาลดนตรีซูเปอร์โนวาที่ถนนหมายเลข232แล้วก็ที่คิบบุตเรอิมและก็มีเหตุผลอันสมควรที่จะเชื่อได้ว่าความรุนแรงเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวประกันในช่วงเวลาที่พวกเขาถูกควบคุมตัวอยู่ด้วย นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ออกมาจากองค์การสหประชาชาติซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่รายงานฉบับนี้ออกมากระทรวงการต่างประเทศก็ออกมาเคลื่อนไหวทันทีนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลลีฮอฮายัตแถลงว่าอิสราเอลยินดีกับการยอมรับอย่างแน่ชัดว่าฮามาสได้ทำการก่ออาชญากรรมทางเพศจริงพร้อมกับระบุว่าตอนนี้อิสราเอลกำลังเรียกร้องให้มีการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพื่อลงมติกำหนดให้ฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้ายและให้มีการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศต่อไป นี่ก็ถือได้ว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการกล่าวหากันไปมานะครับว่ามีการก่อความรุนแรงขึ้นระหว่างสงครามอิสราเอลกับฮามาสซึ่งก็มีการเรียกร้องให้องค์การสหประชาชาติลงไปสอบสวนในเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งในฝั่งของอิสราเอลเองเนี่ยก็ถูกกล่าวหาจากผู้เชี่ยวชาญอิสระขององค์การสหประชาชาติเช่นเดียวกันนะครับฝ่ายอิสราเอลก็ถูกกล่าวหาว่ามีการก่อความรุนแรงทางเพศต่อชายหญิงชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังอยู่ในสถานกักกันรวมถึงในระหว่างที่ตรวจค้นบ้าน รวมถึงปฏิบัติการที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่ 7 ตุลาคม ซึ่งเรื่องนี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลออกมาปฏิเสธครับโดยบอกว่าข้อกล่าวหาที่กล่าวหามาถึงอิสราเอลเนี่ยเป็นข้อกล่าวหาที่น่ารังเกียจแล้วก็ไม่มีมูลความจริง ซึ่งชาวปาเลสไตน์กุขึ้นมาเพื่อสร้างความเท่าเทียมกับการกระทำอันน่าสยดสยองและไม่สามารถยอมรับได้ที่ฮามาสได้กระทำขึ้นและยังทำอยู่จนถึงตอนนี้ นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลยังแสดงความไม่พอใจต่อรายงานฉบับนี้ขององค์การสหประชาชาติด้วยแหละครับ ระบุว่าต้องรอนานถึง 5 เดือนกว่าจะมีรายงานฉบับนี้ออกมาซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเพิกเฉยขององค์การสหประชาชาติโดยหลังจากที่มีการเผยแพร่รายงานฉบับนี้ออกมากระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลก็ได้เรียกตัวนายกิลาด เออร์เดนเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหประชาชาติเดินทางกลับประเทศเพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับท่าทีขององค์การสหประชาชาติซึ่งอาจเป็นการพยายามเพื่อที่จะปกปิดการข่มขืนหมู่ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลขาธิการองค์การสหประชาชาติด้วยว่าไม่ยอมเรียกประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อค้นพบในรายงานฉบับล่าสุดขององค์การสหประชาชาติอย่างเร่งด่วนเพื่อประกาศให้ฮามาสเป็นองค์กรก่อการร้ายเสียทีทีนี้จากฝั่งอิสราเอลเรามาดูความเคลื่อนไหวที่มีการเปิดเผยมาจากฝั่งฮามาสด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ครับที่เราเล่าให้ฟังว่าอิสราเอลนั้นเทการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงกับผู้แทนฮามาสในอียิปต์โดยอ้างว่าฮามาสไม่ยอมให้ข้อมูลรายชื่อตัวประกันทั้งที่มีชีวิตอยู่และก็เสียชีวิตไปแล้วรวมถึงฝ่ายฮามาสไม่ยอมยืนยันเรื่องอัตราส่วนการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังอยู่ในอิสราเอลก็เลย เทข้อตกลงการเดินหน้าพูดคุยข้อตกลงหยุดยิงกันไปล่าสุดมีการเปิดเผยเรื่องนี้กับฝั่งฮามาสครับเป็นการเปิดเผยที่มาจากนายบาสเซมนาอิมหัวหน้าระดับอาวุโสของฮามาสตอบโต้เรื่องนี้ครับบอกว่าฮามาสนั้นไม่ได้ต้องการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับตัวประกัน แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามีตัวประกันที่ถูกคุมตัวอยู่ในฉนวนกาซายังมีชีวิตอยู่กี่คนกันแน่และก็ไม่มีทางรู้ชะตากรรมของตัวประกันได้เลยว่าหากไม่มีข้อตกลงหยุดยิงออกมา นายนาอิมบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้รายละเอียดใดๆเกี่ยวกับชะตากรรมของตัวประกันชาวอิสราเอลเพราะพวกเขาอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างกันและถูกควบคุมโดยกลุ่มที่ต่างกันเราจึงไม่สามารถทราบได้ถึงชะตากรรมของพวกเขาได้ภายใต้การระเบิดและความอดอยาก ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีข้อตกลงหยุดยิงเพื่อที่เราจะได้ไปรวบรวมข้อมูล ต้องบอกว่าจำนวนตัวประกันที่อยู่ในฉนวนกาซาเวลานี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนจริงๆนั่นแหละครับแม้ว่าอิสราเอลจะมีการประเมินว่าน่าจะมีตัวประกันอยู่ในฉนวนกาซา เหลืออยู่ประมาณ130คนและก็อาจจะมีบางส่วนที่เสียชีวิตแล้วโดยตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่น่าจะมีอยู่ที่99คนซึ่งตัวเลขเหล่านี้ก็เป็นตัวเลขคาดการณ์และจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีใครรู้จำนวนตัวประกันที่แน่ชัด ว่ามีอยู่เท่าไหร่กันแน่นะครับ เรื่องนี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือนี่ไม่ใช่แค่ตัวประกันชาวอิสราเอลนะครับแต่ว่ายังมีคนไทยที่มีตัวเลขอยู่ที่8คนที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวออกมาฝ่ายฮามาสระบุว่า ยังไม่สามารถรับรู้ชะตากรรมของตัวประกันได้ตราบใดที่ไม่มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิง นี่กลายเป็นเรื่องไก่กับไข่แล้วล่ะครับเพราะว่าฝ่ายอิสราเอลก่อนหน้านี้ก็บอกว่า ฮามาสต้องส่งรายชื่อแล้วก็ระบุถึงชะตากรรมของตัวประกันที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวออกมาก่อน ข้อตกลงหยุดยิงถึงจะเกิดขึ้นได้แต่ฝ่ายฮามาสก็โต้กลับไปว่าถ้าไม่มีข้อตกลงหยุดยิงเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยฮามาสก็คงจะไม่สามารถไปตรวจสอบ ว่าตัวประกันที่ถูกจับไปมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตแล้วเพราะว่าแต่ละคนก็ถูกจับไปในสถานที่ที่แตกต่างกัน มีการถูกควบคุมตัวโดยกลุ่มที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็อยู่ในสถานะที่มีการทิ้งระเบิดแล้วก็อยู่ในสภาพที่อดอยากด้วย ไก่กับไข่แล้วแหละครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและนี่จะเป็นเรื่องที่อาจจะยิ่งทำให้การบรรลุข้อตกลงหยุดยิง ยิ่งยากเข้าไปอีก เรากำลังพูดในวันที่5มีนาคม เรากำลังพูดในอีก5วันก่อนที่จะถึง10มีนาคมซึ่งเป็นวันที่ฝ่ายอิสราเอลดูเหมือนจะขีดเส้นตายเอาไว้เหมือนกัน ว่าถ้าชะตากรรมของตัวประกันยังไม่ชัดเจนและไม่มีการปล่อยตัวประกันออกมาก่อนวันที่10มีนาคมซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรือนรอมฎอน อิสราเอลก็คงจะต้อง บุกฉนวนกาซา มีท่าทีปฏิบัติการทางการทหารที่เข้มข้นยิ่งขึ้น ในฉนวนกาซา นี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซานะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าวันนี้สงครามอิสราเอลฮามาสแล้วก็สถานการณ์ที่ต่อเนื่องบานปลายออกมาเนี่ยยังมีอีกหลายมิติจากฉนวนกาซาซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลกับฮามาสโดยตรงเนี่ยนะครับเราจะพาไปดูกันต่อที่สถานการณ์บริเวณชายแดนทางตอนเหนือของอิสราเอลที่ติดกับเลบานอนซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่วันนี้ต้องหยิบขึ้นมาพูดคุยกัน เพราะว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับคนไทยเหมือนกันครับต้องเล่าก่อนว่าในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลมีการปะทะกันระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกองกำลังฮิสบอลเลาะห์ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่มีอิหร่านหนุนหลังและมีฐานที่มั่นอยู่ในเลบานอน เป็นการปะทะต่อเนื่องคู่ขนานกับสงครามในฉนวนกาซาเลยนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่นั่นเนี่ยดูเหมือนจะมีความรุนแรง มากขึ้นหลังจากที่ฮิสบอลเลาะห์ยิงจรวดเข้ามาโจมตีฐานทัพทางภาคเหนือของอิสราเอล ก็เลยทำให้อิสราเอลตอบโต้กลับจนมีการโจมตีกันไปมาเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ฮิสบอลเลาะห์ก็ได้ยิงจรวดต่อต้านรถถังเข้าไปโจมตีพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลอีกรอบหนึ่งนะครับโดยเป็นการยิงจรวดเข้าใส่นิคมเกษตรมากาลิโอต มีรายงานจากสื่อท้องถิ่น ว่าทำให้แรงงานต่างชาติที่อยู่นิคมเกษตรคิบบุตตรงนั้นเนี่ย การโจมตีทำให้มีแรงงานต่างชาติเสียชีวิต1คนแล้วก็บาดเจ็บ7คนเป็นผู้บาดเจ็บสาหัส2คนบาดเจ็บปานกลาง4คนบาดเจ็บเล็กน้อย1คน ก่อนหน้านี้มีการระบุเลยนะครับจากรายงานข่าวในเบื้องต้นหลังจากเกิดเหตุเนี่ยว่าแรงงานที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเป็นคนไทยส่วนแรงงานที่เสียชีวิตบางสื่อก็ไม่ได้ระบุสัญชาติแต่บางสื่อในตอนแรกเนี่ยระบุเลยว่าเป็นแรงงานไทยแต่ว่าหลังเกิดเหตุทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟได้เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์แล้วก็เมื่อเช้านี้มีการยืนยันจากกระทรวงการต่างประเทศนะครับว่าไม่มีคนไทยเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ แต่ว่ามีคนไทยบาดเจ็บ5คนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่สถานทูตได้เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ติดตามอาการกับแพทย์ รวมถึงประสานงานกับญาติแล้ว ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟก็ได้ออกประกาศเตือนคนไทยในอิสราเอลตามนี้เลยครับเป็นโพสต์ประกาศเตือนเขียนว่าตามที่ได้เกิดการโจมตีตามแนวชายแดนอิสราเอลเลบานอนตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาและเช้านี้ได้ส่งผลให้แรงงานไทยได้รับบาดเจ็บนั้นสถานเอกอัครราชทูตมีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่งแม้ได้พยายามอย่างต่อเนื่องที่จะดำเนินการให้แรงงานได้ย้ายออกจากพื้นที่ทำงานในเขตอันตรายต่างๆของอิสราเอล ขอให้แรงงานทุกท่านที่ยังคงทำงานอยู่ในพื้นที่เสี่ยงตามแนวชายแดนต่างๆโปรดแจ้งสถานเอกอัครราชทูตเพื่อขอรับความช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกในการย้ายพื้นที่ทำงานต่อไป นี่ครับแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการอำนวยความสะดวก ให้กับแรงงานที่อยู่ในพื้นที่อันตราย ในอิสราเอล มีการเปิดเผยเพิ่มเติมจากกระทรวงแรงงานครับวันนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยโดยบอกว่ามีความห่วงใยต่อแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ในประเทศอิสราเอลจากผลกระทบของเหตุการณ์นี้แล้วก็ได้สั่งการให้อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานประจำสถานทูตณกรุงเทลอาวีฟ เร่งตรวจสอบติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและหาทางช่วยเหลือแรงงานไทยอย่างต่อเนื่อง คุณพิพัฒน์ระบุว่าจากรายงานของอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานประจำสถานทูตที่กรุงเทลอาวีฟก็คือคุณกิตนาศรีสุริยะเบื้องต้นพบว่าฝ่ายแรงงานได้รับแจ้งจากหน่วยแพทย์ฉุกเฉินของอิสราเอลทราบว่าเมื่อวานนี้เวลา 3 ทุ่มมีการยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังจากฝั่งเลบานอนไปยังบริเวณโมชาฟมาการิออตทางภาคเหนือของอิสราเอลทำให้แรงงานไทยบาดเจ็บ 5 คนในจำนวนนี้มีอาการหนักปานกลาง 3 คนส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอีก 2 คนบาดเจ็บเล็กน้อยขณะนี้แพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว 1 รายซึ่งนายจ้างพาไปพักในสถานที่ที่ปลอดภัยแล้ว รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานระบุว่า เป็นการกล่าวไปถึงญาติของแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลด้วยนะครับรัฐมนตรีแรงงานบอกว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกและขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลไทยทั้งสถานทูตและก็กระทรวงแรงงานจะให้การคุ้มครองดูแลอย่างดีที่สุดและจะเร่งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอีกทั้งยังขอให้แรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลที่ได้รับผลกระทบปฏิบัติตามมาตรการของทางการอิสราเอลอย่างเคร่งครัด และแจ้งข้อมูลมายังฝ่ายแรงงานประจำสถานทูตณกรุงเทลอาวีฟ เพื่อจะได้วางแผนในการให้ความช่วยเหลือต่อไป มีความเห็นเพิ่มเติมจากปลัดกระทรวงแรงงานครับคุณไพโรจน์โชติกาเสถียรออกมาเปิดเผยว่าในส่วนของการดำเนินการที่ประเทศไทยได้มีการสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานที่เป็นพื้นที่ที่เป็นภูมิลำเนาของแรงงานไทยที่บาดเจ็บลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารสร้างขวัญกำลังใจพร้อมชี้แจงการให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับตามกฎหมายให้แก่ญาติได้ทราบทันที ปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าสำหรับแรงงานไทยที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศขอให้ไปทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะได้รับการคุ้มครองและสมัครเป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศก็จะได้รับการดูแลสิทธิประโยชน์หากประสบอันตรายหรือประสบปัญหาเหมือนเช่นกรณีนี้ก็สามารถสอบถามสายด่วนกระทรวงแรงงานได้เลยนี่ก็ถือได้ว่าเป็นความเคลื่อนไหวของทางการไทยล่าสุดส่วนผู้เสียชีวิตจากการโจมตีบริเวณชายแดนอิสราเอลเลบานอนมีการยืนยันแล้วนะครับว่าแรงงานที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นแรงงานชาวอินเดีย แล้วก็ยังมีแรงงานชาวอินเดียบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วย2คนด้วยกัน นี่คือความเคลื่อนไหวสงครามอิสราเอลฮามาสที่ลุกลามเป็นพื้นที่ต่างๆรวมไปถึงพื้นที่ชายแดนอิสราเอลเลบานอนซึ่งเหตุการณ์นี้มีคนไทย5คนบาดเจ็บนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.